วิ่งออก
มีคนตามมึงมาหนึ่ง
โอ้โหเพื่อนเอว เออยิงมันยิงมันมันโม่มันโม่
มานี่มานี่
หลังหลังหลัง
ตามเริ่มมา
หนีไปหนีไป
ท็อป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 
จำแปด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 โดดมาโดดมา ข้างบนมี
มันจะเล่นกู
ข้างบนมี
เกาะแดง
มาเพื่อนมันมา
ตาย
โดนตุ๋ยหลังอีกไอสัตว์
ทีเดียวตายสวย
หลังมาหลังมา เร็วไปนั้นเร็วไปนั้น
โอ้โหเต็มเลย
โอ้ my god ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ลงมา
องครักษ์
อะไรครับเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
ประมาณนี้
ฉันโคตรจะไปซ่อมตรงนี้เลยวะมันชนตกแล้วว่ะ
เฮ้ยยัดแม่ มันเบรกเลยว่ะ มาดิไอ้สัตว์
เฮียท่าเกาะโคตรเล่เลย
ชนใครเด็กเหี้ยลงมา
แรมเพจ
โอ้โน
ฮัลโหล
เทอร์ตี้
ลงล่าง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  โอ้โห
ไปไกล ไปไกลนะ เก็บของไปสู้อยู่
There's another squad. Giving my shields a recharge. First blood on the enemy.
มาพร้อม
ข้างบนมีข้างล่างมีเกาะฟ้าอันหนึ่งอ่ะ
นั่น
อุ้ยอะไรท็อปโดนอะไรวะ
กิบบี้กิบบี้ กิบบี้กิบบี้ น่าจะเฮมหลอกมั้ง
Squad attacking.
อุ๊ย
ตัดได้ไหม
เฮ้ยมีคนมา
เหมือนกูช่วยไม่ได้
เอ๊ะ
วิ่งลงล่างได้วิ่งลงล่างได้
ดักฝั่งนี้คนหนึ่งดิ มายืนทางเดียวกันทำไม
มีลูกซองลูกซอง
โอ้โหไอ้เหี้ย
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ไว้
พอแตก ทีเดียวสวย
ล้มล้ม เหลืออีกตัวเดียว
เนี่ย
ใครก็ได้ให้กูสลับเกาะก่อน
ก็แตก แล้วหนึ่งแล้วหนึ่ง
มีคนมา
นั่นแหละ สลับเกาะ ไอสัตว์อะไรใครเนี่ย
พอแตก
ล้ม
พอแตกพอแตกแตก
กูไปเติมก่อน
สวย ทีเดียวทีเดียวทีเดียว ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ดาว เฮ้ยอย่าโดนอย่าโดนระเบิดไอ้เหี้ยตายเอาเออสวยชุบกูหน่อยชุบกูหน่อย
อ๋อให้ทัดชุบให้ทัดชุบ
เฮ้ย
ฮะตรงนั้นมีเหรอ มาแล้วมาแล้ว
เออ
เอา
เออระเบิดระเบิดระเบิด
โอ้กูแตกวะเนี่ย
มึงเติร์ดเติร์ดเติร์ด
เออของชิวหน่อยใครมีชิวมั่ง
กูไม่มีกูจะตายด้วย
ลงมาลงมา
โอเคไล่มาไล่มาไล่มา สไลด์มาท็อปสไลด์มาสไลด์ชาร์จสไลด์ชาร์จคิวมา
เนี่ยเดี๋ยวไม่ใช่แล้วโปรเหี้ย
ท็อป ท็อปครบท็อปครบ
ไปไปไป
แฮก
เอา ยิงอะไรมัน
แฮกบอกว่าดูดิ
เอามันยิงกูไม่โดนนี่หรือว่าคนละคนกัน
โอ้โอ้
กูเหมือนได้ยินเสียงโบเช็คเลย
my god โอ้ my god
I'm repairing myself.
อ่า
โอ้ my god not good
ที่จริงไม่น่าลงข้างล่างนะด้านบนอะแลนสแปร์ร้อย
บัตร บัตรฮาว30 30เข้าหัว รัวๆเลยครับ
ท็อปท็อปขึ้นไปอีกไป
หวานเจี๊ยบ
ไปเอาไอ้ทัด
บัตรฮาวหัวแดนเลยเมื่อกี้
<laughs> หัวเด็ด
Target. Here
ท็อปมาที่กูท็อปมาที่กู
ข้างในก็มี
โอเคเข้าไปท็อป หนีเลยท็อปหนียาวเพื่อนมาที่กูนี่
เอา เอาขวาเฮ้ยข้างหน้ามี ระวังระวัง
ท็อปเดินมาที่กูท็อปเดินที่กูก่อนเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
มันมีปืนพก
มึงโดนฝั่งนั้นมึงที่กูเลย
มันมีสไนนะที่ข้างหน้า
ใช่ใช่
เออนั่นๆรูดเลยรูดได้รูดเลย
ประมาณ100อะ
The ring's moving, friends.
ซ้ายข้างล่างซ้ายมา ขึ้นสะพาน สะพานข้างบนมาข้างบนมาข้างบนมา ปั๊มปั๊มได้นะ หนึ่งปั๊มเร็วเลย
Target spotted.
มันมีเฮลิคอปเตอร์
ไม่ได้วงแรง ท็อปไปไหนวะ
เดี๋ยวมีเฮลิคอปเตอร์
They're shooting at me.
กูจะเข้าวงไง
เข้าวง
Opening fire on the enemy.
เออ my god แล้วมันดาวหนึ่งดาวหนึ่งท็อปยิงเลยยิงเลยตัวนั้นเลือดน้อยเกาะน้อยด้วย
เข้าวงไปเลย ขวา ขวา
เลือดน้อยเกาะน้อยตัวนี้
ไปสะพาน ไปสะพาน สวย
สวย
หันไปหันไปยิง
เอ้าทำไมมันไม่ reload วะ
ฮะ ยิงจนฮีทอ่ะ
ยิงให้ตายยิงให้ตาย สวย
โอเคตัวสุดท้ายน่ะ
Good Recharging shield.
เหลือที่ต่อมา ไอ้เชี่ย
โอ้โห โอ้อะไรวะเนี่ย
Heat shield deploying. Bye bye, pain.
อะไร
ไม่ถึงสุดยอด
มีอะไร นั่น
เกาะฟ้าไอสัตว์โคตรกวนส้นตีนเลย
แกะ
เออก็หน้ามึงมี
มีเฮลิคอปเตอร์
เออ
ดูให้หน่อยตรงนี้มีคนรู้แล้ว
มีคน
Spotted. Direct hit.
โอเคกำลังไป
กำลังไปกำลัง
เกาะม่วง
โอเคเห็นเข้ามาเข้ามาสลิงมา
ไปเติมอยู่
กูกำลังเข้ากูเดินนะกูเดินนะ
โอ้ my god กูเน็ต
โอ้
โค้ไปหน่อยหลังนั้นน่ะ
ขวาขวาฟ้า
โอเคเกาะฟ้าใช่ไหมเจอกู
คอแตก
เดี๋ยวช่วยตรงนี้ให้
โหมันลองโบอ่ะ
หนึ่งกลับได้ไหม กลับได้ไหมกลับได้ไหม
เติมไม้ให้
เปิดที่อื่นมา
Recharging shield.
มันคิว
มันแอบหลัง
คือเลวันเน้นโอ้โหแม่งกูยิงไม่โดนสักนัด
กูเนตให้ เนตไปแล้วเนตไปแล้ว
อ่า
ไม่โดนไม่โดน
เข้าบ้านข้างในเข้าบ้านข้างใน โอเคกำลังขึ้นไปกำลังไป
นี่มานี่กลับมานี่กลับมานี่
เล่นบ้านท่านนี่เล่นบ้านท่านนี่โคตรบายเลย
กลับมานี่มานี่
โอเคกำลังขึ้นไป
เฮ้ยโบเช็คโบเช็คโบเช็ค
มีข้างหลังข้างหลัง
Hostile spotted.
อยู่ไหนวะ
ยิงไม่โดนมันกาก
โบเช็คเกาะม่วง
โอเคโอเคโอเค อุ้ย
บ้านนี้
ทัดโดนอะไรวะ
สไนด์
เดี๋ยวเฮล เข้าบ้านทัดดีกว่าไปไปท็อปไป
เออ
มาแคมป์บ้านเลย
ฮะอย่ายิง
จะล่อกู
โอ้ยโบเช็คโบจังวะ
ไม่ บอกรอวงบีบ
โอเคถ้าเข้าไปก็โดน
ให้ดูซ้ายให้
โอ้มันสู้มือ
เล่นซ้ายให้เล่นซ้ายให้เล่นซ้ายให้
โอเค
กูไม่เล่นขวานะพวกมึงเล่นขวา
ได้
ที่อยู่ไหนวะ
มี smoke เห็นป่ะ smoke
วิ่งแล้ว ล้ม
ตี
ล้มหนึ่ง
มันเอาเอลต้า
ปล่อยไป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 ก่อน
โอ้ย
อุ้ยระวังโบเทค
มี Phoenix ไหมมี Phoenix ไหม มี Phoenix บอกให้
สัตว์
ไม่มี
แม่นจังวะไอ้เหี้ย
มีแต่แบต
ด้านหลังมีอะไรมั่งมีเลือดเปล่ามีคิวเล็กไหม
มีคนโหนมามีคนโหนมา
คนเดียว
ขึ้นหลังคา
4-3เล่นได้เอาเลยเอาเลยตัวนี้เอาเลยตัวเดียว
เติมเม็ด
อยู่หลังคอนเทนเนอร์หลังคอนเทนเนอร์
อ่าฮะหลังหินหลังหิน
เกาะม่วง
ระเบิดไปเธอไหมมา
เกาะม่วงเกาะม่วง กลับ
ตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิมตัวที่ล่อเรา
70เกาะแตก
ตายปะ
ไม่ตาย
ล่าตัวนี้ล่าล่าสองคนที่เหลือเฝ้าบ้านเฝ้าบ้านคนหนึ่ง
ระเบิดเลย
เฝ้าบ้านคนหนึ่งเฝ้าบ้านคนหนึ่ง
ไม่โดน
เขาแตก
ไอ้ท็อปฟังกระสุนกูหมดเลยอ่ะท็อป ถอยมาก่อนท็อปหลับก่อนสลับก่อนทันที
ข้างล่างยิง
มีแหวก
มีแหวกอยู่ไม่เอาไม่เอาวงเล็กวงเล็กวงเล็ก ระวังโบเซกตะกี้มันมี ชิวเล็กไหมท็อปมึงเก็บมายัง
ไม่มีกูไม่ได้เก็บเลย
จริงเหรอวะ เป็นไปได้เหรอวะเฮียนี่ไม่พกดิ
มันใช้หมดแล้วมั้ง
ใช้หมดแล้ว
มีหนูที่นึง
มีชิวเล็กปะวัยรุ่น
มี5ดอก2
Shield cell here.
หน่อยขอหน่อย
เอาไปเลย เอ๊ะมันยิงใครอะ
ระวังที่ไลน์นะ
เราเข้าวงเราเข้าวง
Taking fire, friends. Recharging shield.
เราโคบบนภูเขานี้เราโคบบนภูเขานี้มา
ได้เดี๋ยววงบีบเรา
เล่นง่าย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 
เล่นคนละที่อ่ะเล่นที่เดียวกัน
ที่โคตรดีเฮีย
ไหนวะ
เอาเลยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อยู่ด้านล่างด้านล่าง
โอเค
Only one other squad left, friend.
เอ้าเหลือตีสุดท้ายแล้ว
ใช่ใช่เหลือตีเต็ม
อยู่นี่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 
โอ้เธอหวานเจี๊ยบไม่มีเน็ต
นี่
วอใครวอเรา
วอมันวอคู่
ทั้งคู่
นี่มัน
เดี๋ยวดูขวาให้ท็อปอย่าไปท็อปอย่าไปดูกลางดูกลางคนนึง
ไหวไหมเนี่ย สองกระบอกอะ
ยันหลัง
แค่ตาลิสกอแตก
ท็อปออกมา
โอ้ กูบังได้นะบังได้นะ
ผ่านจะตายแล้ว
จะดาวแล้วตัวหนึ่ง
ผ่านล้มผ่านล้มเหลือออกเทนออกเทนลงไปเติม
โอเคโอเคออกเทนตัวเดียวออกเทนตัวเดียวเดียวตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
นี่อยู่สองตัวเลย มาเติมคิวแล้วนะมาเติมคิวแล้วนะ
ไว้
อุ้ยเชี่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 ย
โอ้
โอ้โห
ไม่เป็นไร
เกาะม่วง
รีบรีบลงจะได้
หมับเขาให้ครับ
ไม่มีเกาะม่วง
เข้าวง
เอา
Heavy ammo here.
เฮฟวี
Extended heavy mag here. Level 3.
เอ้ยไม่เอาไม่เอาเอ้ยมันมีอีกตัวหนึ่งฝั่งนี้นะ เล่นเล่นที่ทัศน์เล่นที่ทัศน์เล่นที่ทัศน์
วิ่งอยู่ทัดยิงได้ไหม
เล่นเล่นที่ทัศน์เล่นที่ทัศน์เล่นที่ทัศน์
เนี่ยอย่างเงี้ย
ทัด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 
ไม่ได้ยิง เข้าประตูเลย
ลบหนึ่ง
มันปั๊มชิวมันชิว
กูซ้ำแล้วกูซ้ำแล้ว
โอ้โห
ตาย
ไปหมดปะ
หมดหมดหมด
หมดแล้วหมดแล้วเติมก่อนเติมก่อนสลับก็ได้
มาเลยมาเลย ไปค้ำข้างนอกคน
โอเคโอเค
ลงเติมมานะ
อ่ะไม่มีใครค้ำ
เอ้ามันเพิ่งสลิงขึ้นมาหาพวกเราไอ้นี่ยังไอ้ตัวเดียวแต่ว่า
ต้อง เลี้ยวขวาลงนี้
โอ้ยอย่าเลยอย่าลง
โอ้โหโอ้โห ลงเลยซัดเลยซัดเลยซัดเลย
ก็แตกก็แตก
ตายหมดตายหมด
โอเค
เอ้าไอ้เหี้ยงงแดก
ลองตีข้างหลังลองตีข้างหลัง
อ้าวงงเลย
ตีหน้าตีหน้าตีหน้า ไอ้เนี่ยน่าจะงงพวกกูนะ
มีแบบนะมีแบบ
ซัดแม่งเลยเฮีย
เราเซอร์ไพรส์
เจ็ดแม่งเข้าแบบ motherfucker
ยิงยิงหารยิงหาร
ตรงนี้
เล่นด้านบนเล่นด้านบนเล่นด้านบน
กอแตกกอแตก ไอหารกอแตกคนหนึ่ง
Giving my shields a recharge.
สูตรกูจะหมดแล้วกูใช้หมดเลย
ตายตายตายวิงแมนเจ็บ
ล้มหนึ่ง
ในนู้นมี
ตายหมด ตายเก็บซากเก็บซากให้หมด
โอ้ในนี้ในนู้นแม่นว่ะ
Recharging shields.
เสียงใครวะ
มีคนอยู่ใต้ตีน
ด้านล่างด้านล่างด้านล่าง
กูต้อง
ช่วยไปช่วยไปช่วยไปช่วย
มีคนใต้ตีนกู
เปลี่ยนปืนละ
กูอ้อมซ้ายให้
เชี่ย ดิบัตเตอร์ ก่อม่วง
ทัดจับปิดจับปิดตู้
เปิดหน่อยมีคนเปิด
โอเค
เออที่อ๋อที่โดนระเบิด
ท็อปทีเดียวตาย
reset แล้วก็หนีเลยก็ได้ที่
ท็อป reset reset reset
Giving my shields a recharge.
ดูตีล่าง ด้วย
I killed an enemy.
โอ้อะไรของกูเนี่ย
มีคนวิ่งอยู่มีคนวิ่งอยู่ข้างในอ่ะ มีแบบไหม
ท็อป
ไม่
เอาอีแวกมาท็อปเอาอีแวกมาเดี๋ยวกูรอเก็บไอ้เหี้ยนี้ด้านล่าง
กูมีแต่ คิว
มารอเก็บไอ้เหี้ยนี้ด้านล่างมา
กูไม่มีแหวกกูหาในกล่องไม่ได้ด้วย
แม่ง เออรอเก็บเลยสัตว์อยู่ไหนวะเหี้ย ไปแน่ๆเลย
มีอันติไหมล่ะ
I am repairing myself.
ซิป ซิปไลน์ไปที่สนามมวย
Friend's banner.
ไม่มี
Bring 'em back.
อ่ะ
นั่น zipline ผ่า zipline ผ่า
แอบก่อนเลยเอ้ยมึงอย่ารีบมึงอย่ารีบมึงอย่ารีบ
Recharging shields.
โอเคมันไม่เล่นไอ้เหี้ยนู้นละ
วิ่งเข้า cover
โอเค
เหลือกี่ตัวดูดิ นะข้างล่างมีตัวนึง
นี่ฝั่งนู้นหนึ่งสองฝั่งนู้นเลย
หนึ่งซ้าย
กรอบม่วง
เฮ้ยข้างล่างมีวงเออวงอยู่ข้างล่างนี่หว่า
ไอ้เหี้ย
เล่นได้ตรงนี้เล่นได้แต่ระวังขวาด้วย
ได้ใช่ไหม กูไม่ออกนะกูไม่ไปนะ
ระวังระวังระวังขวาด้วยระวังขวาด้วย
กูไม่มีของแต่งเลยอ่ะกูบอกเลย
เอามึงเอารถมาจอดขวางไว้เลย
เดี๋ยวไปเอา
ได้ได้
ฝั่งเนี้ย
ให้เดี๋ยวให้
โอเคโอเค
มันมีตี้หนึ่งอยู่ฝั่งนี้นะ
โอเครับทราบ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยขึ้นผิดที่ผิดทางไอ้สัตว์
ไม่ต้องพีค มันมีสไน
ล้าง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 
โอ้เลยเชิด
มีมึงไม่มีปืนไกลเหรอ
ไม่มี
ไปทางนี้ท็อปมันตัวเดียวอยู่ฝั่งนี้เล่นแม่งไอ้เหี้ยนี้ก่อน
มันไปแล้วนี่มัน
เมื่อกี้มันยิงกูอยู่
ไปแล้วไปแล้ว
กำแพงวิ่งหนี
ฝั่งนี้ยิง
มึงกำแพงวิ่งหนีไปแล้วอะ
ใช่ใช่
ไม่มันมีตัวนี้ยิงกูอยู่ด้านบนรู้สึกอยู่ด้านบน
อะ
ใช่ใช่ใช่อยู่ข้างหน้าครับผม
To kill us. There's another squad.
ตะโขบก็ไม่ใส่
อุ้ย
โอ้ยคาทาลิสนี่ว่ะ
อยู่ฝั่งไหนวะ
Shields to recharge.
มันเพิ่งขึ้นไปบนนี้
ข้างบน มันมี
เอ
ที่ ที่นี่มีสองคนมีผาด กับแคทอลิก
ตรงนี้ก็ไม่แย่นะกูว่า
วางยิงแอบนะเว้ยถ้ามันวางอ่ะ
มันบนนู้นชุบบนนู้นชุบบนนู้น
ลอง มึงระวังขวา
รอวงรอวงรอวง
ระวังขวาด้วย ดูขวาด้วย
เหี้ยวิ่งง่าย
อืมขวามา
ไม่มีเน็ตละ
ตัวแตกทีเดียวตาย
โอ้
ดาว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 
มันเข้าเนื้อ
ท็อปกลับมาท็อปกลับมาท็อปกลับมา
เฮ้ยเอามัน กดเติมกดเติม
ไม่อยู่ตรงนั้นได้เซฟมีเซฟ
โอ้ยตรงนี้มี
ขวาโดนแซนด์วิช
ก็มีชิวว่ามีชิวว่ามีชิวปะ
มี
ท็อปเอาไอ้เหี้ยนี้ก่อนท็อปเอาไอ้เหี้ยนี้ก่อน
ท็อปมึงอย่าพีคดิมึงไม่มีปืนสู้
ท็อปเอาไอ้เหี้ยนี้ท็อปเอาไอ้เหี้ยนี้
ขึ้นเลย
อุ้ยเชี่ยแม่ง ทีเดียวตาย
จบ
รูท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 
ท็อปวางชิวไว้หน่อยสองอัน
อย่าลืมรูท
วางไอ้ฟีนิกซ์ให้เลย
มี
ไม่เอาชิวใหญ่อันนึงสองอันก็ได้
เอ่อ
กูไม่มีคิวใหญ่มีอันเดียว
โอเคนั้นไม่มีเหรอในนั้น
Giving my shields a recharge.
ในนี้ไม่มีเลย
โอเคโอเค
มึงไม่ปั๊มชิวเล็กอ่ะ ฮะ
ชิวเล็กมีปะ
แทนที่มาปั๊มเซลล์
กูช่างอะ
มึงบอกเหลือแบตเหลืออันเดียว ไปคอนเทนเนอร์เมื่อกี้มึงจะไปไหนข้างบนไม่นอกไม่ได้อยู่ในวง
เอาสลิงขึ้นด้านบนนี้ให้หน่อยดิ
มันไม่ได้อยู่ในวง
ขึ้นไปอยู่แป๊บเดียว
ท็อปมึงครบด้านหน้าเดี๋ยวกูครบด้านซ้ายนะ
ด้านนี้เหรอ
Zip line here.
อ่ะฮะ
โอเค กูหันทางนี้นะ
Be something good this
เรายิงได้เรายิงไอ้เหี้ยตัวล่างนี้ได้เรายิงไอ้เหี้ยนี้ได้
นี่ ตรงเนี้ยมีตีวสัน
อ่ะเข้าวงเข้าวง
ตรงนี้นะ เคลื่อนพร้อมวงก็ได้เคลื่อนพร้อมวงก็ได้
เชี่ย
มัน ตีวสันยิงมึงตีวสันยิงมึง
อะไรของมึง
ท็อปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปรอด้วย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  เฮ้ย
เฮ้ยหนู
อ้าว มันไม่มีเกาะแล้ว
ท็อปมาหากูวิ่งออกมาวิ่งออกมา
ชิวอยู่ชิวอยู่
กูต้องเติมกูต้องเติม ไม่เติมแล้วโอ๊ยไม่เติมก็ไม่ได้เหี้ยขอขาว
วงวงมาวงมา
พอแตก
27
ตาย
สวย
เข้าวงเข้าวง ที่ล่างยิงตายแน่
โอ้ก่อแตกท็อปก่อแตก
กูหนีกูต้องเติม
ตาย
เข้าข้างใต้เออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
หน้ากูมีตีเดิม
อีกที่
ท็อปโคไปหน่อยมึงดูกูอยู่ดิ
เหลือสองที่
กูก็ครบตัวเองเหมือนกันมานั่งนี่มา
ซ้ายมี
โอเคเห็นแล้ว
นั่งนี่
เห็นแล้วเห็นแล้วมันไม่เห็นกูเห็นกู ไปยิงไปยิงไปยิงไม่อยู่ไม่อยู่ไปยิงไปยิง
เรา เติมได้เราเติมได้
ซ้ายไอ้ขวาก่อนเอาขวาก่อน
กูเข้าทางนี้กูเข้าทางนี้
เข้าซ้ายเข้าซ้ายง่ายกว่า
ที่ ซ้าย ที่ซ้ายไม่เต็ม
ซ้ายชุบ
ต้องขวา
ซ้ายชุบ
ต้องตีขวาก่อน
ไปหมด
นี่จะ
เชียร์ท็อป <laughs> ท็อป กูเห็นนะเมื่อกี้
ไปทำไมวะไม่มาซ้ายวะ
เข้าสุดเลยเมื่อกี้
มันหันหลังให้กู คือกูเข้าไปเซอร์ไพรส์มันเลย
มันเหลือกี่ตัว
ไม่แต่มึง
สอง
มันทำอะไรอยู่สักอย่าง
มันยิงกับที่อื่นอยู่
ขับไปเอาเกาะ อันตีนี้ ตาย เฮ้ยรอด
ไม่ตายไม่ตาย
ไอ้เที่ยมีสามตัวชิบหาย
เอ๊ะ What the fuck
ฮัลโหล
มันได้ลูกซองทองแน่เลย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอ้โง่เล่นไม่เป็น
เกาะขาวเกาะขาว
กูโดนสับเลย
เกาะแตก
กูเข้า
ทีเดียวตาย
ข้างหน้าหลังเลย
ตายอยู่ดีไอ้เหี้ยอยู่งั้นน่ะ
ไม่ที่ใครเก็บคูณสี่อะ
ตาย เฮ้ยใครเนี่ยใครเนี่ย
ไอ้ท็อปไปไกลเกินว่ะเพื่อนระวังระวังระวังท็อปท็อป
ข้างใน อืม
คอแตก ล้ม คอจะแตกแล้วคอแตกบาดเท้าคอแตก
เหลือกี่ตัวเหลือกี่ตัว
แล้วว้าวกับบาดเท้าตรงนี้หลังเสา มันฮิตชิวมันจะชุบผาดเอาเลยเอาเลย แล้ววอลตัวเดียว แกไม่รอดแน่
มึงอยู่ไปนะไอ้สัตว์ด้านในอ่ะ ปาเนตแม่งเลยสัตว์อยู่นะ
หนึ่งชุบชุบชุบ
<laughs> เดือดแล้ววะ ฮิตชิวมีไหม
ชิวชิว
อากาศก็เล่นเลย
มีขอขาว
ออกขาวเพิ่งลงมาเมื่อกี้
Let's go
อยู่นอกวงมันอยู่นอกวงด้วยรอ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 อย่าเพิ่งต้องออกไปรอรอรอ มันก็มา เออระวังท็อป
มีหนึ่งนะ
มันไปนู้นอ่ะ
เอ้ยมันวิ่งมันวิ่งนู้นวิ่งนู้นมามามา
ก่อฟ้าก่อฟ้า
อ่าเราต้องยึดตรงเนี้ยแต่ไม่แน่ใจว่าที่นี้มีไหม ข้างในนู้นมี
ตี้นายยิงมึงกูว่าที่ชาร์จไรเฟิลน่ะ
ข้างในข้างใน ข้าง ข้างในนู้นน่ะยิงกู โคตรไกลยิงจากตรงนู้นเลย
กี่ตัววะกี่ตัววะ
นั่นนั่นนั่น
สวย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 
นะ
มีอีกมีอีก
นี่ มีแรมพาร์ดตรงนี้
โอเค
ชาร์จไรเฟิลแรมพาร์ด
เฮ้ยมาดิมาดิ
มันจะตอดมึงอ่ะมัน
นี่เรา
มึงไม่ต้องออก
จะตอดมึง
ไม่ต้องเข้าไป
ไอสัตว์อยู่นี่แหละ มีตัวนี้เอาตัวนี้มามาตัวนี้ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ไม่ต้องเข้าไปไม่ต้อง
มันกระโดดลงไป
พอแตก
นู่น
มันจะหนีทำเหี้ยอะไรวะสัตว์เอ้ย
เล่นตัวไง <laughs> เล่นตัวในฮอป
รำคาญชิบหายเลย
ตัวเนี้ยตายยังมันมีสองตัวนะมึง
กระสุนกูจะหมดแล้วเนี่ย ไรอ่ะ
<laughs> เล่นตัวจัดอะไร มีไรที่กูมีไรที่กู
ฆ่ามันดิ
ค่ายหานี่เลย
ฆ่ามันฆ่ามัน
กูมีดิจิกูมีดิจิ
พัดทำอะไรวะครับเลยเหรอ
ครับ
พากระสุนโชว์เลย จะตาย
อยู่ด้านในปะ
ข้างในไล่ๆ
ท็อปท็อปออกมา
ออกไม่ได้ออกไม่ได้ คอแตก โอ้โห ได้ไง